พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปกันกับร้านที่สองเลยครับ ชื่อว่าร้านบ้านเพื่อนเอกมัยนะครับ
ครับ
ร้านก็ตั้งอยู่ที่เวิ้งโบราณซอยเอกมัยซอยสิบนั่นเองครับ โปรโมชั่นหลักของเขามี สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปถึงต้องบอกว่าอะไรนะนิก
ง่ายมากเลยป้ามันเป็นรหัสลับที่เขาต้องพูดกันอยู่แล้วนะไปที่ร้านเขาต้องพูดคำว่าแม่เจี๊ยบชื่อจอยคุณจะได้ลดไปเลยลดราคาอาหาร
แม่
สิบเปอร์เซ็นต์ ไป
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นจากแฟนรายการเนี่ยโหดกว่าแม่เจี๊ยบชื่อจอยถ้ามาจากแฟนรายการลดราคาอาหารไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทำยังไงอยากรู้
ถ้าถ้าพูดนะรหัสลับเปลี่ยนนิดเดียวง่ายๆเลยเริ่มต้นด้วยคำว่ากินเที่ยว Around the World แล้วต่อด้วยแม่เจี๊ยบชื่อจอยคุณได้รับไปเลยลดราคาอาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สุดยอดเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม
เมนูแนะนำของทางร้านนะฮะก็เริ่มกันตั้งแต่ข้าวแมวเลยนะฮะข้าวสวยร้อนคลุกกับปลาทูทอดกรอบๆครับเพิ่มรสชาติด้วยน้ำยำสูตรลับทานคู่กับเครื่องเคียงอย่างกระเทียมซอยและหอมซอยต่อกันด้วยนี่ฮะไข่ตุ๋นบ้านเพื่อนฮะไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มๆมาพร้อมเครื่องแบบจัดเต็มทั้งกุ้งปลาหมึกหรือหมูมาต่อที่ชามที่สามครับเป็นมาม่าต้มหม้อไฟทรงเครื่องนั่นเองนะฮะหม้อไฟที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องนั่นเองแล้วก็ยังมีเส้นมาม่าหมูเด้งกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่ลวกนั่นเองนะฮะต่อไปเป็นคอหมูย่างเผ็ดนั่นเองนะฮะสันคอหมูเนี่ยหมักพริกป่นคั่วหอมๆเลยย่างไฟอ่อนๆเอามาคลุกกับข้าวคั่วเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วต่อด้วย spicy เอ็นข้อไก่นะครับเพิ่มความซีดซาร์ดด้วยผง spicy สูตรเด็ดสูตรลับต่อไปเป็นหมูกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหมูกรอบสูตรลับที่ผ่านการทดลองมากว่า ห้า ปีทำให้หนังกรอบเนี่ยทุกคำและน้ำจิ้มเนี่ยก็ยังเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้าน
กุ้งทอดอะไรพวกนี้มีไหมของชอบ
มีฮะเป็นกุ้งทอดซอสมะขามนั่นเองนะฮะเป็นกุ้งตัวโตๆเลยชุบแป้งทอดราดด้วยซอสมะขามทานคู่กับข้าวสวยก็ดีเป็นกับแก้มที่เลิศมากๆเลยปะ
บอกเลยต้องไปให้ได้กับร้านนี้นะครับร้านบ้านเพื่อนนะครับ
ถูกต้องฮะ
เอกมัยนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่เวิ้งโบราณซอยเอกมัยซอยสิบนะครับโปรโมชั่นบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว
ครับผม
Around the World แล้วบอกว่าแม่เจี๊ยบชื่อจอย เท่านั้นเองคุณจะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลย